ราชาแห่งวงเวทตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง พื้นที่ลับ ในเวลานี้เหล่าอสูรภายในด่านฝึกฝนกลายเป็นแข็งแกร่งขึ้นมาในทันที ทั้งที่ควรจะเพิ่มขึ้นมาอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่เหล่ายักษ์แรงงานเหล่านี้ราวกับได้กินยาโป๊เข้าไป กลายเป็นว่ามีพลังแบบก้าวกระโดด เรื่องเช่นนี้ใครกันล่ะจะทนได้ ฮ่า นี่เป็นราคาที่ต้องจ่ายที่พวกเขาได้ขโมยศิลาดวงดาราอย่างนั้นหรือนี่ แย่จริงๆเลย เพราะศิลาดวงดารานั้นเป็นวัตถุดิบล้ำค่า การคว้าสิ่งดังกล่าวมานั้นจึงจำเป็นต้องจ่ายไปด้วยราคาที่แพงลิบลิ่ว ดังนั้นด่านการทดสอบแห่งนี้จึงถูกเพิ่มระดับขึ้นมาโดยทันที เมื่อศิลาดวงดาราถูกชิงไป เหล่าแรงงานยักษ์ก็ยกระดับขึ้นมาในทันทีเลยหรือ ไม่ว่าจะอย่างไรตอนนี้มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรสำคัญแล้ว กลุ่มยักษ์แรงงานที่เพิ่มพลังไปยังระดับปลุกดวงจิตขั้นที่สามและยังเข้าใกล้ขั้นที่สี่เขตแดนดวงจิตปรากฏอีกด้วย ทำให้มันมีวิชาต่อสู้และพลังความแข็งแกร่ง พร้อมกับทักษะที่สูงล้น จนทักษะก่อนหน้านี้เทียบไม่ติดเลย ซ้ำกันนั้นในตอนนี้ เหล่ายักษ์ตาเดียว สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตัว ก็มีความสูงขึ้นมากลายเป็น สี่ เมตร ร่างของมันแต่ละตนนั้นมีน้ำหนักถึง สิบสอง ตัน ดูราวกับรถถังยักษ์ที่สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็ว ยิ่งพลังกดดันของพวกมันนั้นไม่ได้ต่างจากกองทัพหลายหมื่นของมนุษย์เลย หากว่าถูกมันล้อมกรอบเอาไว้แล้วก็ ไม่มีทางที่พวกเขาจะหนีพ้นอย่างแน่นอน ในเวลานั้น หนานกงหยุนก็ได้ตะโกนออกมาด้วยท่าทางที่ประหลาดใจและดีใจ ข้า ข้าพบแล้ว ที่บนผนังภายในห้องโถงนั้น มีอักษรขนาดใหญ่สีทอง เหมือนกับอักษรโลหะที่บุบเข้าไปบนพื้น แต่บุบลึกเข้าไปจนแทบจะไม่สามารถแยกออกได้ หากเข้าไปใกล้ๆแล้วก็จะสามารถสังเกตเห็นรอยตัดของผนังที่แยกยุบเข้าไปด้วย ดังนั้นสถานที่แห่งนี้ก็น่าจะเป็นรอยประตูเข้าไปนั่นเอง หนานกงหยุนที่ตะโกนออกมาพร้อมกับกระแทกไปยังประตูอย่างแรงเพื่อเปิดประตูนั้น หากแต่ประตูก็ไม่ทำการเปิดขึ้นมาเลย มันยังสะท้อนพลังส่งร่างนางลอยออกมาด้วยซ้ำ เฮ้ย ใช้แรงขนาดนั้นแล้วยังไม่สามารถเปิดได้อีกเหรอเนี่ย นี่จะต้องเป็นประตูลับแน่ ฉู่เทียนจึงเดินเข้าไปตรวจสอบชั่วขณะ ทันใดนั้นเขาก็พบชิ้นส่วนของอักษรรูนลึกลับมากมายหลายสิบชิ้น เนี่ยมันคือปริศนาตัวต่อ พวกเจ้าปกป้องข้าเอาไว้ก่อนนะ ข้าจะทำการแก้ปัญหาตัวต่อปริศนานี้ เฟิงไฉเตี๋ยในตอนนี้ก็จ้องมองออกไปยังยักษ์ตาเดียว ที่กำลังวิ่งไล่ล่าเจ้าจิ้งจอกน้อยกลับมา ฮ่า บางทีข้าคิดว่าคงไม่มีเวลาแล้วแหละ ฉูเทียนจึงรีบตอบกลับไปว่า เออ ไม่นานหรอกนะ สิบวินาทีก็เพียงพอแล้ว ในตอนนั้นเอง ฉูเทียนก็เริ่มต้นตรวจสอบตัวอักษรโลหะที่เป็นอักขระพิเศษ ที่จริงแล้วมันสามารถเลื่อนขึ้นและลงได้ เป็นกฎการเล่นที่ดูง่ายดายมาก ตราบเท่าที่สามารถจัดเรียงอักขระเวทนี้ได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ ประตูดังกล่าวนี้ก็จะเปิดออก กฎการเล่นนั้นง่ายได้แต่การเล่นนั้นยากมากๆปัญหาแรกนั้นเขาไม่รู้ว่ารูปร่างตอนแรกของมันคืออะไรนะสิถึงจะสามารถต่อเหล่าปริศนาตัวนี้ได้จะดีจะร้ายก็ลองต่อให้เป็นรูปร่างเหมือนกับตัวอักษรในแผนที่ดีไหมนะในเมื่อไม่มีสิ่งใดอ้างอิงเลยการวางอักษรรุนเพื่อสร้างวงเวทนี้จึงถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากและยิ่งยากเข้าไปอีกหากจะคิดหาต้นแบบเพื่อนำมาใช้ในตัวต่อปริศนานี้ได้ สิ่งที่แย่ที่สุดตอนนี้ก็คือตัวต่อปริศนานี้ถูกกำหนดไว้ให้ตายตัวหากว่าจำนวนการขยับของพวกมันเกินกว่าที่กำหนดไว้แล้วแล้วก็มันก็จะแตกกระจายให้เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นนะสิ และหากว่านำแผนผังนี้ไปยังรัฐกลางให้คนของสำนักเมคาแก้แล้วก็อย่างน้อยก็ต้องสิบวันหรืออาจจะครึ่งเดือนเลยก็ได้ ฉู่เทียนที่ตอนนี้ไม่มีเวลาให้ใช้มากมายขนาดนั้นซ้ำยังถูกกดดันจากกองทัพของยักษ์ตาเดียวที่กำลังไล่หลังมาอีกเฮ้ยคงจะต้องใช้เวทมนต์แล้วกระมังถึงจะสามารถทำให้สำเร็จได้ กองทัพยักษ์ตาเดียวในตอนนี้อยู่ห่างออกไปหลายสิบจ้างจากประตูแล้วบางตัวก็เริ่มที่จะง้างลูกศรกำลังยิงตรงมายังพวกเขา เฮ้ยพวกเจ้าขวางมันไว้ก่อนนะ หนานกงอยู่ในตอนนั้นก็ปล่อยพลังวิญญาณมหาศาลออกมาก่อนที่จะโจมตีออกไปยังเหล่าลูกศรที่พุ่งมาหาพวกเขาในเวลาเดียวกันสายฟ้าสีม่วงก็ถูกยิงขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยมุกสายฟ้ากลายเป็นริ้วแสงลากยาวออกไปก่อนที่จะกระจายตัวออกไปรอบๆท้องฟ้าพร้อมกับปลดปล่อยตาข่ายสายฟ้าออกมาด้วยมันเป็นพลังสายฟ้าที่หนาแน่นเป็นอย่างมากเมื่อเหล่ายักษ์ตาเดียวเข้ามาใกล้ก็ถูกกระแทกกระเด็นไปด้วยตาข่ายไฟฟ้าทันทีเพลงกระบี่วายุสลายมวลเมฆา เฟิงไฉเตี่ยในตอนนี้ก็สร้างปราณกระบี่ขึ้นมาหลายสิบสายพร้อมกับหมุนวนกลายเป็นพายุสีเขียวและหมุนวนพุ่งตรงไปยังเหล่ายักษ์ตาเดียวด้วย พวกเขาทั้งหกคนได้ใช้หลากหลายวิธีเพื่อจะต้านทานหยุดพวกยักษ์ตาเดียวให้ได้มากที่สุดทว่าขนาดของฝ่ายศัตรูนั้นมีขนาดใหญ่จนเกินไปซ้ำยังดุร้ายเป็นอย่างมากด้วยพวกเขาไม่มีทางที่จะสามารถต้านทานพวกมันได้ด้วยพลังที่พวกเขามีในตอนนี้หรอกและเนื่องด้วยระยะห่างของยักษ์ตาเดียวกับพวกเขาในตอนนี้ก็ย่นเข้ามาเรื่อยๆไม่ช้าก็เร็วจะต้องถึงตัวพวกเขาอย่างแน่นอน หากเมื่อเหล่ากองทัพยักษ์ตาเดียวเข้ามาใกล้พวกเขาถึงสามจ้างพวกมันจะต้องสามารถสังหารพวกเขาทั้งหมดได้อย่างแน่นอน ฉู่เทียนในตอนนี้ก็กำลังรวบรวมสมาธิเพื่อที่จะเปิดประตูลับเขาไม่ได้สนใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบกายเขาเลยค่ายกลตอนนี้ก็เริ่มลอยขึ้นมาบนอากาศขยับไปมาราวกับว่ามีชีวิตและกำลังเชื่อมต่อกันและกันอยู่ พรึบ ฉู่เทียนยังคงเคลื่อนชิ้นส่วนต่างๆเพื่อให้มันเชื่อมต่อกันและกันทีละอันตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างรวมตัวกันขึ้นมาแล้วและเมื่อชิ้นส่วนสุดท้ายได้เคลื่อนออกไป ครืนค่ายกลวงเวทตอนนี้ได้ส่องสว่างโชติช่วง อักษรรูนมากมายกำลังหมุนวนอย่างรวดเร็ว กระจายตัวออกมา มันค่อยๆแผ่เข้าไปยังประตูอย่างช้าๆ ท้ายที่สุดแล้วก็เริ่มมีเสียงดังออกมา แคกแคกแคกประตูโลหะค่อยๆแง้มออกมาแล้ว ทันใดนั้นเสียงหนึ่งเสียงก็ดังขึ้นมาบนจิตสำนึกของพวกเขา ประตูกลลับได้เปิดออกสำเร็จ ได้รับคะแนน ยี่สิบ แต้ม ตอนนี้มีคะแนน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนน โอ้ประตูเปิดแล้ว หยุนเซียว หลินมู่และฟางหาน ค่อยๆกันช่วยผลักประตูเพื่อให้เปิดกว้างกว่าเดิม ฉูเทียนก็หันหน้ากลับไปบอกพวกเขา หนีเร็วเข้า แน่นอนว่าเหล่าคนทั้งเจ็ดก็เร่งรีบเข้าไปหลังประตูในทันที เหล่าแรงงานยักษ์ตาเดียวมากมายก็กรูกันเข้ามา พร้อมกับเตรียมโจมตีประตูลับ มุกสายฟ้าของหยุนเหยาก็สว่างวาบ และมีลำแสงมากมายปรากฏขึ้นมา กระแทกไปยังเหล่ายักษ์ตาเดียว หยุนเซียว หลินมู่ และฟางหานต่างก็ช่วยกันผลักประตูเหล็กเพื่อปิด เฮ้ย แน่นอนว่าเมื่อผ่านจุดนั้นมาได้ พวกเขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆ เจ้าจิ้งจอกน้อยตอนนี้ก็คลานขึ้นมาบนไหล่ของฉูเทียน พร้อมกับเลียไปที่เล็บของมันไปมา ด้วยท่าทางที่คับอกคับใจ เฮ้ย ต้องลำบากเจ้าแล้ว ในเวลาเดียวกันฉูเทียนก็ลูบหัวของมันเบาๆ ก่อนที่จะพูดปลอบใจมันว่า แล้วข้าจะให้รางวัลกับเจ้าทีหลังนะ จิ้งจอกน้อยก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจ ฮึม หวังว่ามันคงไม่ต้องเหนื่อยเปล่าแล้วนะ หยุนเซียวเองก็กล่าวออกมาอย่างจริงจัง เหล่าอสูรภายในด่านทดสอบเนี่ย แข็งแกร่งขึ้นมาถึงขนาดนี้ ด้วยอัตราความแข็งแกร่งนี้ พวกเราไม่สามารถอยู่ภายในนี้ได้นานแน่นอน และการที่จะสามารถอยู่ได้นานถึงสามวันสามคืนนั้น ยิ่งเป็นไปได้ยากเลย ใบหน้าของทุกคนในตอนนี้รู้สึกหดหู่ไปด้วยเช่นกัน ด่านทดสอบดังกล่าวนี้ สามารถเปิดการทดสอบได้มากกว่าสามวัน หากแต่ในตอนนี้พวกเขาอยู่มานี่ไม่ถึงสามชั่วโมงเลยด้วยซ้ำ หากเหล่าอสูรแข็งแกร่งขึ้นด้วยอัตรานี้แล้วก็ อีก สองถึงสาม วัน ไม่ใช่ว่าเหล่าอสูรแรงงานเหล่านี้จะไม่กลายเป็นระดับเทพเจ้าไปหรอกหรอ เฮ้ย แทบจะไม่สามารถประเมินความแข็งแกร่งของเหล่าอสูรที่จะมีได้เลย บางทีเหล่าองครักษ์ยักษา สามวันจากนี้ก็คงจะมีกายเพชรแล้วกระมัง เพียงแค่หายใจก็สามารถสังหารพวกเขาได้แล้ว คนออกแบบสถานที่ฝึกฝนแห่งนี้ เอาสมองส่วนไหนมาคิดกันนะ หนานกงอยู่นั้นรู้สึกขุ่นเคืองเป็นอย่างมาก หอคอยทดสอบนี้ได้ให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สามสิบ ปี และมีพลังในระดับปลุกดวงจิตถึงจะเข้ามาได้ เอ๊ะ หรือว่าในยุคนั้น เฮ้ย ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ในยุคนั้นคงจะมีแต่ผู้เชี่ยวชาญในระดับเขตแดนดวงจิตที่แท้จริงกระมัง ที่มาเข้าร่วมการแข่งขันนี้กันน่ะ แต่ถึงจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนดวงจิตที่แท้จริงก็ตาม มันก็ยังยากอยู่ดีที่จะรอดชีวิตจากที่แห่งนี้ได้ เพราะยักษาก่อนหน้านี้ก็มีพลังแทบจะเทียบเท่ากับผู้ฝึกตนเขตแดนดวงจิตที่แท้จริงแล้ว หลังจากนี้อีกไม่กี่ชั่วโมง พวกมันคงจะไม่มีปีกบินได้มาทุกตัวหรอกนะ เฮ้ย เจ้ากล่าวผิดแล้ว ฉูเทียนในตอนนั้นรีบกล่าวเสริมออกมา สถานที่ฝึกฝนลึกลับแห่งนี้ ทุกครั้งก็จะมีระดับที่ถูกปรับไปตามความแข็งแกร่งของผู้เข้าร่วม สีต้าซือแห่งรัฐกลางในปีนี้ แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมาก ดังนั้นจึงทำให้ด่านทดสอบในปีนี้ยากขึ้นกว่าเดิมด้วย กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถึงจะมีผู้เข้าร่วมเป็นเขตแดนดวงจิตที่แท้จริงถึงสิบคน พวกเขาก็ยากที่จะผ่านการทดสอบนี้ไปได้ง่ายๆ นี่คือปัญหาที่พวกเขาจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้นะสิ ไม่เช่นนั้นแล้วจะเรียกว่าหอคอยฝึกฝนได้อย่างไรกัน เอ่อ แล้วตอนนี้พวกเราควรทำยังไงกันดีล่ะ ถึงจะอยู่ที่นี่ตลอดไป แต่สถานที่ในหอคอยฝึกฝนย่อมจะต้องปล่อยเหล่าอสูรออกมาอยู่ดี ดังนั้นแล้วพวกเราเองก็จะต้องก้าวไปข้างหน้าด้วย ในเวลานี้ฉูเทียนก็จ้องมองไปยังแผนที่อย่างระมัดระวัง เฮ้ย คิดไม่ตกเลยแฮะ มันแปลกจริงๆ เอ๊ะ มันแปลกยังไงหรอ ฉูเทียนก็รีบแสดงแผนที่ให้กับทุกคนดู ทางลับตรงนี้เป็นเพียงเส้นป่า ซึ่งสถานที่ที่พวกเรากำลังไปนี้ไม่ได้ปรากฏขึ้นบนแผนที่นะสิ มันไม่มีชื่อบอกเอาไว้ด้วยซ้ำ เอ๊ะ เจ้าจะกล่าวว่ามันเป็นพื้นที่ลับในแผนที่อย่างนั้นหรือ ก็ไม่รู้สินะ ไม่ว่าจะยังไง พวกเราก็ไม่สามารถที่จะถอยหลังไปได้อยู่แล้วนี่ จากนั้นฉูเทียนก็รีบเก็บแผนที่ ก่อนที่คนทั้งหมดจะมุ่งหน้าไปยังทางเดินยาวด้านหน้าของพวกเขา คลื่น เอ๊ะ แผ่นดินไหวอย่างนั้นหรอ หยุนเซียวได้จ้องมองไปยังทางเดิน ทันใดนั้นก็ตะโกนต่อว่าต่อขานทันที บัดซบจริงๆ หรือว่าทางเดินนี้เต็มไปด้วยเหล่าองครักษ์ยักษ์สาอีกแล้วหรอ ทางเดินข้างหน้านี้นั้น แทบจะไม่แตกต่างจากทางเดินเขาวงกตเลย มันมีสภาพที่คล้ายกัน เหมือนกับตอนที่พวกเขาเข้ามา มีทางแยกซ้ายขวา และยังมีโพรงรูปโค้งที่ผนึกเหล่ายักษ์สาหินเอาไว้อีกมากมายด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาเข้าไปใกล้ เหล่ายักษ์สาหินเหล่านั้นก็จะเริ่มถูกปลุกขึ้นมาในทันที และที่ทางเดินด้านหน้านี้ เหมือนอย่างกับว่าการคืนชีพของเหล่าองครักษ์ยักษ์สานั้นจะเร็วกว่าในห้องโถงแรกที่พวกเขาพบมาซะอีก วิ่งเร็วเข้า เฮ้ย นี่มันไม่ตลกแล้วนะ มันเพียงพอที่จะทำลายพวกเขาให้เละเป็นโจ๊กเลยทีเดียว มีเพียงแค่วิ่งเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีทางเลือกอื่นเลย พวกเขาทั้งเจ็ดคนจำเป็นจะต้องวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำได้ ทางเดินข้างหน้านั้นมีศิลาก้อนเล็กและก้อนน้อยตกลงมาอย่างรุนแรง และมันก็ยังมีศิลาขนาดใหญ่ที่พุ่งตรงมายังข้างๆพวกเขาด้วย เมื่อคนทั้งเจ็ดวิ่งมาถึงตรงกลาง เหล่ายักษ์สาก็เริ่มวิ่งไล่กวาดพวกเขา ด้วยรูปร่างของพวกมันที่สูง ห้าสิบ เมตร มีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ พร้อมกับปลดปล่อยพลังวิญญาณที่หนักหน่วงออกมาด้วย มารดามันเถอะ พวกมันเริ่มตื่นกันหมดแล้ว งั้นพวกเราก็วิ่งกันเร็วเข้า คนทั้งเจ็ดคนในตอนนี้ถูกเหล่ายักษ์สาไล่หลังมา ทุกครั้งที่มันวิ่งไล่ พื้นดินก็สั่นสะเทือนไม่หยุดหย่อน แม้ว่าจะยังเหลือระยะทางอีกตั้งครึ่งหนึ่ง ทว่าด้วยความเร็วในตอนนี้ มันก็เกินกว่าที่พวกเขาจะเพิ่มขึ้นได้อีกแล้ว ซ้ำกันนั้นก้าวหนึ่งของยักษ์สายังได้ระยะทางมากกว่าพวกเขาซะอีก ไม่ช้าก็เร็ว พวกเขาจะต้องถูกจับได้อย่างแน่นอน ฉูเทียนจึงรีบกล่าวออกมาทันที นี่ สร้างน้ำแข็ง สร้างพื้นน้ำแข็งเร็วเข้า ฟางหานจึงได้เรียกพลังภูตวิญญาณยักษ์น้ำแข็งของเขาออกมา พร้อมกับปลดปล่อยพลังวิญญาณที่เป็นหมอกสีขาว พวยพุ่งอับไปทั่วพื้นไม่หยุดหย่อน ก่อนที่ทุกหนทุกแห่งที่เขาวิ่งผ่าน จะทำให้พื้นบริเวณนั้นกลายเป็นน้ำแข็งไปหมด ชั้นน้ำแข็งที่หนานั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาด้านหลังพวกเขาตลอดเวลาที่พวกเขาวิ่งผ่านไป ห้า สิบ ยี่สิบ ในเวลาดังกล่าว เหล่ายักษ์สาต่างก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเรื่อยๆ มากขึ้นแล้วก็มากขึ้น คนทั้งเจ็ดต่างก็วิ่งสุดกำลังเท่าที่จะสามารถทำได้ กลุ่มของหยุนเซียวที่มีพลังฝึกตนต่ำที่สุด ดังนั้นแล้วความเร็วของพวกเขาจึงเทียบกับคนอื่นๆไม่ได้เลย พวกเขาอาจจะเริ่มถึงขีดสุดแล้ว หากแต่ด้วยวินาทีเป็นตายนั้น ประตูขนาดใหญ่ด้านหน้าของพวกเขาที่มองเห็นอยู่ไกลๆ มันได้ส่องประกายแสงวับวาว มันเป็นอุโมงค์ส่องแสงสว่างให้กับพวกเขาในเวลานี้ ในที่สุดก็เจอทางข้างหน้าจนได้ หยุนเหยาและไฉเตี๋ย พวกเจ้านำทางเข้าไป พวกเราจะดูข้างหลังเอง ด้วยอุโมงค์ทางเดินข้างหน้านี้ ถือว่าอยู่ห่างไม่ไกลแล้วสำหรับเหล่ายักษ์สา ทว่าสำหรับมนุษย์นั้นแตกต่างกันออกไป คนทั้งเจ็ดได้วิ่งตรงไปยังอุโมงค์ข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาไปราวๆสิบนาที ในที่สุดพวกเขาก็เข้าไปยังอุโมงค์ดังกล่าวได้สำเร็จ เฟิงไฉเตี๋ยและหยุนเหยาที่นำหน้าเข้ามา พวกนางได้พุ่งเข้าไปพร้อมกับเริ่มปิดประตูรอเหล่าคนทั้งห้ามา ก่อนที่คนทั้งห้าใกล้เข้ามา พวกเขาทั้งห้าก็กระโดดเข้าช่องประตูที่กำลังปิด ทันใดนั้น ประตูโลหะดังกล่าวก็ได้ปิดลงในทันที คนทั้งห้าได้กระโดดเข้ามาภายในอย่างหวุดหวิด พร้อมกับประตูโลหะที่ปิดลงพอดี คลื่น เสียงกระแทกประตูก็ดังผ่านมาเป็นระยะระยะ พื้นที่ด่านฝึกฝนถึงกับสั่นสะเทือนเลย เหมือนอย่างกับว่าเหล่ายักษ์สากำลังกระแทกประตูอยู่ด้านนอก อย่างไรก็ตาม นั่นนับว่าเป็นโชคดีไม่น้อย ที่ประตูแห่งนี้แข็งแกร่ง เมื่อปิดลงแล้ว จึงทำให้แม้แต่เหล่ายักษ์สาก็ยังไม่สามารถทะลวงเข้ามาได้เลย คนทั้งเจ็ดตอนนี้ถึงกับทรุดลงกับพื้น ในที่สุดฉูเทียนก็สามารถตระหนักได้ถึงความเป็นจริงแล้วว่า ความเป็นจริงแล้วนั้นมันมีข้อห้ามอยู่ด้วยก็คือ ห้ามขัดแย้งกันในการเข้าทดสอบในครั้งนี้ เพราะนี่เป็นการทดสอบความร่วมแรงร่วมใจของทีม เป็นการร่วมมือกันเพื่อให้ผ่านการทดสอบครั้งนี้ไปให้ได้นะสิ กลุ่มสามคนของฉูซิงเหอที่ขัดแย้งกับกลุ่มพวกเขามาตั้งแต่แรกทำให้คนทั้งสิบนั้นแยกออกมาตั้งแต่แรกเลย กลุ่มเจ็ดคนของฉูเทียนตอนนี้อ่อนแอกว่า ดังนั้นสถานการณ์ทดสอบจึงได้ยากตั้งแต่เริ่มต้น ในที่สุดพวกเราก็รอดได้อย่างหวุดหวิดอีกแล้ว เฮ้ย เหนื่อยชะมัดเลย แต่เอ๊ะ แล้วที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ทุกคนในตอนนี้ได้จ้องมองไปรอบๆ และจ้องมองผ่านเข้าไปด้านใน ที่ด้านหน้าของพวกเขานั้น ที่จริงแล้วมันมีหุบเหวลึกลงไป ที่ดำมืดไปหมดเลย โห มืดมิดจนมองไม่เห็นก้นเหวเลย ด้วยภาพที่เห็นนี้ทำให้พวกเขาถึงกับกลืนอากาศที่เย็นเยียบเข้าไป นี่ชูเทียน ดูแผนที่เร็วเข้า ชูเทียนจึงเริ่มเปิดแผนที่ดูอีกครั้ง จากทางลับที่พวกเขาผ่านออกมา ที่แผนที่ของพวกเขาก่อนหน้านี้ไม่มีสัญลักษณ์ใดๆ ทว่าในตอนนี้กลับมีสถานที่ปรากฏขึ้นมาบนแผนที่อย่างไม่คาดคิดนะสิ มันเป็นตัวอักษรของเผ่าสวรรค์ที่เขียนไว้หลายตัว พื้นที่ รังผึ้ง ยักษ์ เอ๊ะ พื้นที่ รังผึ้ง ยักษ์ คืออะไรกันน่ะ หลินมู่ก็กล่าวออกมาเสียงดัง ที่ด้านหน้านั้นมีสะพานศิลาด้วย ทุกๆคนคอยจับจ้องมองไปอย่างช้าๆนะ ที่ตรงนั้นมีสะพานศิลาอันหนึ่งที่พาดยาวข้ามผ่านความว่างเปล่า ราวกับเป็นเพียงวัตถุที่ปรากฏขึ้นมาบนความมืดมิด อยู่กลางพื้นที่ว่างเปล่า เป็นสะพานที่เหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด ดูราวกับว่าเหมือนมันลอยอยู่บนอากาศ ทำให้ทุกคนรู้สึกสับสน จนทำให้ภายในใจรู้สึกสั่นไหว เต็มไปด้วยความสงสัยและความหวาดกลัว